เกมมือถือของแสลงคู่ใจสำหรับ Gamer สาย พี ซี หรือว่าคอนโซลส่วนใหญ่มาช้านานเนี่ยหลายเหตุการณ์ก็มักจะจบลงด้วยความไม่พึงพอใจของหลายฝ่าย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาว Gamer นั่นแหละครับที่แสดงท่าทีไม่พอใจมากที่สุด แต่ในเมื่อทุกคนก็มีมือถือนี่นาทำไมถึงไม่ต้องการเล่นมันล่ะ คำถามง่ายๆที่สร้างความเดือดดาลในเหตุการณ์ของ BlizzCon จนกลายเป็นการล้อเลียนจนมาถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเจาะลึกเข้าไปในคำถามเหล่านี้กันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Special Episode ทำไมค่ายเกมใหญ่ๆ ถึงอยากพัฒนาเกมลงมือถือ
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money.
คำถามที่ง่ายแสนง่ายที่หลายคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว ว่ามันหนีไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทองอยู่แล้วครับ แต่ในวิดีโอนี้เราอยากจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์กันสักหน่อย โดยขั้นแรกเราอาจจะต้องแบ่ง part ออกเป็น สอง ส่วนก็แล้วกันครับ ใน part ของผู้เล่นก็จะเป็นตัวแทนของ Demand ส่วนผู้พัฒนาก็จะเป็นตัวแทนของ Supply และเราจะเริ่มพูดถึงผู้พัฒนากันก่อน โดยทั่วไปแล้ววิธีการพัฒนาเกมของแต่ละค่าย แต่ละผู้พัฒนาก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันไป แต่หลักๆ แล้วก็จะมีอยู่หลากหลายขั้นตอนด้วยกันครับ แต่ขั้นตอนที่เราจะโฟกัสกันในวันนี้ก็คือการ planning การวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญการกำหนดทิศทางของเกมตนเอง ทุกอย่างจะต้องปรากฏภาพให้ชัดเจน เป็นขั้นตอนแรกสุดของการพัฒนา และมันก็เป็นรากฐานสำคัญที่ทุกเกมจะต้องมี ในขั้นตอนนี้นักพัฒนาก็จะต้องตอบคำถามพื้นฐานที่สุดให้ได้ก่อน เช่นจะพัฒนาเกมประเภทไหน มันจะเป็นเกมแบบ สอง มิติหรือ สาม มิติ ฟีเจอร์เด่นๆของเกมนี้คืออะไร ตัวละครจะเป็นแบบไหน เรื่องราวจะถูกเล่าในสถานที่แบบใด ใครจะเป็นลูกค้าของเกม หรือเกมนี้จะลงให้กับแพลตฟอร์มใดบ้างเป็นต้น อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่เอาจริงๆ แล้วขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่ยากที่สุดในการพัฒนาเกม แนวคิดที่หลากหลายนักพัฒนาทุกคนที่เกี่ยวข้อง และตัวของการ planning นี่เองจะต้องถูกส่งต่อไปให้กับนายทุนหรือ Publisher และ Publisher ก็จะดูว่าผ่านไหม ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับ นักพัฒนาเกมดังๆ หลายค่ายมักจะอยู่ใต้ร่มเงาของบอสที่เหนือกว่าตนเองที่เรียกว่า Publisher หน้าที่ของพวกเขาก็ตามชื่อครับคือการจัดจำหน่ายตัวเกมออกสู่ตลาด อย่างชื่อที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วอย่าง อี เอ Sony Nintendo หรือแม้แต่ Ubisoft เพราะถ้าไอเดียเหล่านี้ที่นักพัฒนาเกมเสนอขึ้นมามันไม่ผ่าน พวกเขาก็จะไม่ได้เงินทุนสำหรับการพัฒนาเกม แต่ถ้าไอเดียขอทุนได้พวกเขาก็จะพัฒนาเกมต่อไป ซึ่งตรงนี้เราก็เคยพูดถึงมาแล้วกันในครั้งหนึ่งของวิดีโอ Prince of Persia ที่ Ubisoft ในยุคเริ่มต้นนั้นชอบไอเดียเกมนี้มาก ก็เลยให้ทุนทีมสร้างแบบสบายๆไป ไม่ได้สร้างความกดดันอะไรที่มากมายนักทำให้นักพัฒนาเกมสามารถพัฒนาออกมาได้และออกไอเดียได้เต็มที่ โดยไร้ซึ่งกรอบต่างๆ หรือจะเป็นตัวอย่างของเกมค่ายที่เรารักอย่างโคนามิครับที่ผู้คนมักจะสาปส่งกันอยู่เสมอครับว่าเออเอาซีรีส์คนที่รักอย่าง Metal Gear ไปปูยี่ปูยำไปโน่นไปนี่ก็ทำร้ายจิตใจผู้เล่นเป็นอย่างมากนะเออนั่นนะ อันนั้นแหละครับ แน่นอนแหละว่าแทบจะไม่มีนักพัฒนาคนใดอยากเห็นไอเดียเกมที่ตัวเองสร้างขึ้นมาถูกนำไปต่อยอดจนกลายเป็นเกมห่วยๆจนคนเข้าไปสาปส่งกัน แล้วไหนๆก็พูดถึงโคนามิไปแล้ว ดังนั้นเราจะยกบริษัทนี้ให้กลายเป็น study case ก็แล้วกันครับ อย่างกรณีหนึ่งที่อาจจะเจ็บช้ำน้ำใจแต่มันคือรสชาติของธุรกิจจำได้ไหมครับสำหรับตอน Silent Hill ในส่วนของ พี ที ที่ผมเอ่ยถึงแฟนๆ Silent Hill ต้องสงสัยว่าโคจิมะทำ พี ที ขึ้นมา เพื่อกราดด่าเหล่าบอร์ดผู้บริหารของโคนามิอันนั้นแหละจำได้ไหมจำไหม อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบสอง เนี่ยโคนามิตัดสินใจลงแรงลงทุนและทุ่มสุดตัวไปกับเกมมือถือ ด้วยความคิดเห็นและทัศนคติทางธุรกิจหลายอย่างของพวกเขา จนทำให้โคจิมะผู้ที่คิดค้น Fox Engine และเป็นหน้าตาของบริษัทต้องกระเด็นออกไปจากบอร์ดผู้บริหาร ให้เจาะจงก็คือรองประธาน ถูกแทนที่โดยฮิเดกิฮายากาวะ หัวหน้าหนุ่มไฟแดงที่มาแทนที่ด้วยกลยุทธ์ทางเกมโทรศัพท์มือถือ แต่กระนั้นนี่ไม่ใช่การแพร่ประมาณว่าย่าโคจิมะสุดยอดไปเลยนะครับไม่ใช่อย่างนั้นครับ ตรงนี้ขอให้เข้าใจจุดนี้กันด้วยว่า ผมแพร่มในฐานะธุรกิจ คิดถึงว่าตัวท่านเป็นผู้บริหารบริษัทที่กำลังเสียเงินจำนวนไม่น้อยไปกับเกม Triple A และ Engine ตัวใหม่ ที่ควรจะทำมาเพื่อสร้างเกมได้หลากหลายโดยนักพัฒนาคนหนึ่ง ผลงานของเขาได้รับคำชื่นชมจากแทบทุกสังคม แถมมีผู้มีชื่อเสียงนักแสดงชื่อดังที่อยู่ในรายชื่อผู้สร้าง แต่กำไรของมันก็ไม่ได้ท่วมท้นถ้าหากเทียบกับเวลาที่เสียไป กลับกันทีมงานหน้าใหม่ที่เป็นตัวสะท้อนของทางเลือกธุรกิจอีกคนหนึ่งกับเกมมือถือกำไรเกิดขึ้นแบบทันทีด้วยการเย้ายวนผู้เล่นด้วยคำว่าเล่นฟรี พร้อมกับ Micro Transaction ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องและรับประกันรายได้แบบแทบจะในทันที โดยที่ผู้เล่นไม่จำเป็นจะต้องข้ามกำแพงคอนโซลหรือว่าเครื่องเล่นที่ใช้อุปกรณ์ทรงพลังแม้แต่ชิ้นเดียว นั่นแทบจะลบล้างความหงุดหงิดทางธุรกิจที่เกิดขึ้นจากคนก่อนที่งานยังไม่เสร็จแถมจะสร้างผลงานตัวใหม่อีก อีกทั้งจากการขยับจาก Free to Play ตรงนี้ มันก็เกิดเป็นการกลายร่างทางธุรกิจจากเล่นได้ฟรีเป็น Play as you pay หรือจ่ายเท่าใดก็เล่นได้เท่านั้น จนนำไปสู่การขายฟีเจอร์ของเกมที่ผู้เล่นอาจจะสัมผัสได้ถึงความสะดวกสบายต่อผลิตภัณฑ์นั้นๆ ส่วนที่ตามมาคือผู้เล่นที่กล้าจะจ่ายนั่นเอง นี่คือเหตุผลใหญ่ๆที่โคนามิเริ่มเปลี่ยนทิศทางในปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบห้า จึงอยู่ที่ปี สองพันสิบสอง โทรศัพท์มือถือในตอนนั้นก็ไม่ได้ทรงพลังหรือว่าเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ แถมยังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายจาก Java ทั่วไปไปสู่ระบบมือถืออย่าง iOS และ Android ซะอีก แต่การมาถึงของเกม Style Collection นั้นก็เป็นตัวอย่างของกรณีนี้เหมือนกัน ตัวอย่างที่โคนามิได้ลองทำก็คือเกม Dragon Collection ที่โคนามิเคยทำไปในปี สองพันสิบเอ็ด มันก็มีปัจจัยที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและคืนกำไรได้ไว ซึ่งอันนี้ผมขอทดไปพูดอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับว่าทำไม ทีนี้เราน่าจะพอเข้าใจโครงสร้างของมันคร่าวๆกันแล้วว่าเหตุผลของมันคืออะไร แต่ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทุกคนยังตราตรึงได้ครับ Publisher ที่ปล่อยเกมบนมือถือที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากมาตรการล็อกดาวน์ในช่วงก่อนหน้าของการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วก็คือวิดีโอเกมและเกมมือถือเป็นรูปแบบของความบันเทิงที่ถูกบริโภคมากที่สุด ในขณะที่ทุกคนกลับเข้าสู่สภาวะปกติทางสังคมทั่วโลก community ของวิดีโอเกมก็ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ ผู้บริโภคมีความต้องการวิดีโอเกมและเกมมือถือเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับ เพียงแค่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยปีเดียว Publisher เกมที่ใช้แพลตฟอร์ม Unity ในการสร้างเกมเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากถูกเปรียบกับปี สองพันยี่สิบ แน่นอนว่าการเข้าถึงเครื่องมือพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ มันง่ายมากขึ้น Mobile Game Developer เลยกลายเป็นหมุดหมายสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเขียนโปรแกรม การเขียนโค้ด และการเล่นเกมรวมกัน ส่วนหนึ่งผู้ใช้มือถือสมาร์ทโฟนจำนวนมากมายก็มีส่วนทำให้เกมมือถือมีการเคลื่อนไหวเช่นกัน ในโลกนี้เรามีคนใช้สมาร์ทโฟนมากกว่า หกพัน ล้านรายทั่วโลก ดังนั้นการมุ่งเป้าไปที่กลุ่มเป้าหมายนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเท่าไหร่นัก อีกทั้งเกมมือถือต่างๆมันก็ดูเข้าถึงง่ายซะเหลือเกินครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเวลาที่เราเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็มักจะมีโฆษณาเกมมือถือที่ดูโง่ๆโผล่มาให้เห็นกันบ่อยๆ แรกๆเราอาจจะรู้ดีว่าพวกนี้มันทำโฆษณามาแบบโอ้จะให้กูโหลดให้ได้ใช่ไหมไม่ได้แดกกูหรอก แต่พอการเห็นอะไรซ้ำๆแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา มันก็พานทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดไม่ได้ถูกต้องไหมครับ สุดท้ายเราก็เผลอไปโหลดมันอยู่ดี อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือเรื่องของความคล่องตัวในการเล่น ที่มันมักจะดึงดูดผู้ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนให้ลองเล่นเกมบนมือถือมากขึ้น ผมค่อนข้างเชื่อว่าถ้าหากคุณมีมือถือสมาร์ทโฟน และต่อต้านการเล่นเกมมือถือ อย่างน้อยๆก็ต้องเคยลองโหลดเกมมาเล่นดูสักครั้งหนึ่งอยู่ดีจริงไหม เทียบกับยุคสมัยที่เกมถูกจำกัดให้อยู่แต่คอนโซลขนาดใหญ่ หรือ setup พี ซี ที่มีราคาแพง ทุกวันนี้สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่สามารถจัดการกับเกมทั่วไปได้ แถมราคาถูกกว่าเยอะครับ อันที่จริงมันมีผลสำรวจออกมาว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เพิ่งซื้อสมาร์ทโฟนมา พวกเขามักดาวน์โหลดเกมกันภายในหนึ่งอาทิตย์หลังจากเป็นเจ้าของเครื่อง แล้วส่วนมากเกมพวกนั้นก็จะเป็นพวกเกมมือถือสาย casual นั่นแหละครับ และเมื่อพูดถึงเกมสาย casual นั้นเราลองไปดูข้อมูลเชิงสถิติมา โดยตัวเกมแนว casual นั้นมันมีสัดส่วนถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยปัจจุบัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เล่นเกมมือถือทั้งหมดก็แบ่งตัวออกมาเล่นเกมที่เป็น casual ด้วยครับ อีกอย่างที่มีผลโดยตรงต่อการพัฒนามันก็คือความก้าวหน้าของ Engine หรือเครื่องมือในการสร้างเกมต่างๆ อย่างพวก Unity เอยหรือว่า Unreal Engine เอยมันก็ขยายไปสู่ตลาดเกมมือถือด้วย โดยเน้นการนำเสนอการปรับแต่งการเล่นเกม เพื่อประสบการณ์เล่นเกมที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดบนเครื่องมือถือ หรือจะเป็นความสำเร็จของ Pokemon Go ของทาง Nintendo ก็ยังเป็นข้อพิสูจน์ว่า เอ อาร์ หรือว่า วี อาร์ ที่เทพจริงๆ ก็มีแนวโน้มที่ขายดีได้มากๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องของข้อดีของการพัฒนาเกมมือถือ เมื่อเราเปรียบเทียบกับการพัฒนาเกมระดับ Triple A กันบ้าง ในการตัดสินใจเลือกแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดในการเปิดตัวเกมสักเกมหนึ่ง ผู้พัฒนาอาจจะต้องพิจารณาถึงระดับความเชี่ยวชาญในการสร้างและลงมือทำ แน่นอนว่าเกมบนมือถือต้องการกำลังคนน้อยกว่า และสามารถ test ได้ง่ายกว่า ในทางกลับกันวิดีโอเกมสำหรับ พี ซี หรือว่าคอนโซลจะซับซ้อน และมีขั้นตอนที่ละเมียดละไมมากกว่า ไม่ต้องพูดถึงว่าผู้พัฒนานั้นมีโอกาสน้อยที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่ หากคุณเลือกที่จะพัฒนาเกมในวงกว้าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของตลาดของวิดีโอเกมกันอีกทีหนึ่ง และต่อไปนี้คือข้อดีใหญ่ๆที่การพัฒนาเกมบนมือถือได้เปรียบกว่าการพัฒนาวิดีโอเกมลงให้กับ พี ซี และคอนโซลครับ อย่างแรกเลยคือเกมมือถือมันพัฒนาได้ง่ายกว่าก็แน่นอนนะครับถูกไหมเกมมือถือมักจะมีขนาดที่เล็กกว่าเมื่อเรามองเปรียบเทียบกับเกมระดับใหญ่ เรามักจะได้ยินตามหัวข้อต่างๆว่าเกมมือถือหลายๆแบบนั้นถูกสร้างขึ้นมาด้วยความเร็วสูง ยกตัวอย่างเกมยอดฮิตในอดีตอย่าง Angry Birds นี่แหละครับโค้ดไม่ซับซ้อนแค่ดึงถอยหลังแล้วก็กะโมเมนตัมด้วยสายตาหรือจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆอย่าง Flappy Bird ที่วิธีการเล่นไม่ซับซ้อนมากในสมัยนั้นก็มี tutorial ที่คนสามารถสร้างตามได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งวันด้วยซ้ำมันดูภาพรวมใหญ่ๆอาจจะเป็นแบบการ copy and development แต่เอาเข้าจริงๆการถือกำเนิดของนวัตกรรมแปลกๆที่มันดันไวรัลเนี่ยมันมาจากวงจรง่ายๆแบบนี้เหมือนกัน ต่อมาคือเรื่องของ in-app purchase ที่มันช่วยเพิ่มรายได้เหมือนกับกรณีของโครงสร้างธุรกิจเหมือนกับเกมมือถือแบบที่โคนามิไอตรงที่ผมเคย mention ไปครับ ตัวเกมมือถือกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน Store นั้นล้วนเป็นเกมฟรีครับผู้ใช้ส่วนใหญ่จะโหลดเกมที่เป็นเกมฟรีได้ง่ายกว่าเกมที่เสียตังค์อันนี้เราไม่ต้องมาถกกันอยู่แล้วนะครับใช่ไหม แล้วผู้พัฒนาก็จะได้รายได้สองทางซึ่งทางแรกนั้นก็คือ in-app purchase ตัวนี้นี่แหละที่จะมอบสิทธิพิเศษให้กับผู้เล่นได้มากกว่าอย่างเช่นถ้าคุณไม่อยากรออะไรสักอย่างการจ่ายเงินก็มักจะเป็นการแก้ปัญหาทุกครั้งอย่างการเติม energy เพื่อให้เราสามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่องหรือจะเป็นระบบกาชาที่มักจะเป็นระบบยอดฮิตให้ผู้เล่นได้เสียเงินเพื่อสุ่มไอเทมหรือตัวละครบางอย่างที่หาได้ยาก แต่เกมพวกนี้มักจะล่อเราด้วยการให้ทดลองแบบเล็กๆน้อยๆ และถ้าผู้เล่นไม่พอใจก็จะต้องทำการเติมเงินเพื่อเพิ่มโอกาสตรงนี้เข้าไป อีกทั้งเกมมือถือมักจะมีการอัปเดตเนื้อหาอยู่แบบเนืองๆอยู่แล้วด้วยเพราะว่าตัวเกมมักจะมาพร้อมกับสัญญาว่าจะมีเนื้อหาใหม่ให้ผู้เล่นทั้งเก่าและใหม่ได้สำรวจ ได้ใช้เวลาไปกับตัวเกมเข้าไปอีกยิ่งเนื้อหาใหม่สนุกมากขึ้นเท่าไหร่ผู้เล่นก็มีโอกาสที่จะซื้อไอเทมภายในเกมมากขึ้นเท่านั้น และเนื่องจากเกมมือถือมันมักจะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัด ช่วยให้ผู้พัฒนาสามารถเผยแพร่เนื้อหาใหม่ได้ในอัตราที่สม่ำเสมอ ในทางกลับกันผู้พัฒนาเกมระดับ Triple A อาจจะพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะเปิดอัปเดตใหม่เป็นประจำนั่นเอง เมื่อกี้มันเป็นเรื่องของปากท้องเนาะทีนี้มาจากการใช้จ่ายในตัวเกมแต่รายได้อีกอย่างที่มีบทบาทมากๆอีกอย่างเลยคือมาจากรายได้จากโฆษณาครับ การพัฒนาเกมลงบนมือถือเป็นช่องทางที่สมบูรณ์แบบในสมัยนี้ที่มักจะมีการสอดแทรกโฆษณาต่างๆลงไปยังแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์ม และโฆษณาส่วนมากก็จะมากับรูปแบบที่เป็นประโยชน์ทั้งคู่ อย่างเช่นโฆษณาที่มีการให้รางวัลแบบดูโฆษณานี้คุณจะมีสิทธิ์ได้รับการสุ่มไอเทมเป็นต้น โดยเกมมือถือพวกนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้จากโฆษณาประมาณปีละ สามสิบเก้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐพร้อมกับเป็นการตลาดเพื่อให้คนหมู่มากเข้าถึง การปรากฏต่างๆตามสื่อโฆษณาอันเป็นโอกาสที่ผู้บริโภคจะเข้าถึงมันนับว่ามากกว่าหลักล้านก็เป็นไปได้ครับ และอย่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุดและเกี่ยวเนื่องจากผู้บริโภคโดยตรงตลาดครับสิ่งที่เราติดมาไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเกมมือถือเนี่ยเป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายที่สุด ลองเดากันเล่นๆไหมครับว่ากลุ่มไหนมีจำนวนคนมากที่สุด โดยจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักๆด้วยกันก็คือคนที่เล่นเกมบนเครื่องคอนโซล คนที่เล่นเกมบน พี ซี และคนเล่นเกมบนมือถือ คำตอบมันแทบจะเป็นการล็อกหูแบบหวยล็อกไปแล้วอยู่แล้วครับก็มือถือแหละแต่สิ่งที่น่าตกใจจริงๆก็คือสัดส่วนของตลาด จะเรียกว่าน่าตกใจก็คงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าคนที่ติดตามตลาดนี้มาก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วเนาะ แต่สำหรับ Gamer ทั่วไปก็ถือว่าช็อกพอสมควร เอาแค่เฉพาะในตลาดไทยอย่างเดียวก็พอ ตลาดโลกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคนไทยทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านคนเล่นเกม นับเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด โดยในจำนวนนี้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมจากอุปกรณ์พกพา อย่างพวกสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ที่เหลือก็จะเป็น สอง อย่างที่เรากล่าวไปเบื้องต้น เท่ากับว่าเกือบเกือบ สามในสี่ ของคนที่เล่นเกมทั้งหมด พุ่งเป้าไปที่เกมมือถือเป็นหลักครับ ในขณะเดียวกันที่เทรนด์โลกนี้ก็ไม่ได้ต่างไปจากที่ไทยสักเท่าไหร่นัก ตามรายงานของ Newzoo ที่เราใช้เป็น reference ในการทำวิดีโอนี้ขึ้นมา ก็ได้ทำการสำรวจและวิเคราะห์เอาไว้ว่า ผู้ที่เล่นเกมบนมือถือจากทั่วโลกมีมากถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบครึ่ง เกมมันอาจจะดูไม่เยอะ แต่อัตราการเติบโตของมันถือว่าเยอะมากๆ ในขณะที่ Gamer ฝั่งคอนโซลและ พี ซี มีอัตราเติบโตแบบ year on year อยู่ที่ราวๆ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่ฝั่งมือถือนั้นเฉลี่ยเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วทั้งหมดที่เราว่ามาเนี่ยมันกระทบถึงผู้บริโภคฝั่ง พี ซี หรือคอนโซลหรือเปล่า อ่ะถ้าจะพูดก็คงพูดยากครับ เพราะโดยส่วนมากแล้วการสร้างเกมมือถือหนึ่งเกมของแต่ละค่ายเนี่ย ส่วนมากแล้วจะใช้ทีมที่แยกจากทีมหลักไปเลย แต่ก็มีอยู่บางกรณีที่ใช้ทีมเดียวกัน ซึ่งส่วนมากแล้วจะเป็นเกมอินดี้ครับ ยกตัวอย่างเช่น Stardew Valley ที่มีผู้พัฒนาอยู่คนเดียวอย่าง Concern Ape ที่พี่แกเป็นคนลงมือสร้างทั้งภาค พี ซี แล้วก็มือถือเลยครับ หรือจะเป็นเกมจับโกหกยอดนิยมอย่าง Among Us ก็เช่นกัน ส่วนทางด้านของเกมที่แยกทีมพัฒนากันอย่างชัดเจนก็มีให้เห็นเยอะมาก แต่เราจะยกตัวอย่างเกมที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้แล้วกันครับ แต่ก่อนอื่นเราอาจจะต้องให้เห็นภาพใหญ่ของค่ายนี้ของเขาซะก่อน ทุกคนน่าจะรู้จักสตูดิโออย่าง Bluehole Studio กันอยู่แล้ว เพราะนี่เป็นหนึ่งในค่ายเกมที่มีเกมฮิตมากมาย และพวกเขาก็เป็นหนึ่งในผู้พัฒนาเกาหลีใต้ที่ถนัดทางด้านของ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อย่างมาก หนึ่งในเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่พวกเขาหมายมั่นปั้นมือเอามากๆ ก็คือ Tera หรือ The Exiled Realm of Alberia นี่เป็นหนึ่งใน เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในช่วงยุคปี สองพันสิบ ที่ถูกสื่อหลายเจ้าจับตามอง เนื่องด้วยกราฟิกของมันเป็นการยกระดับวงการเกมออนไลน์ไประดับหนึ่ง ในช่วงแรกๆก็จะเป็นเกมที่ต้องเติม airtime ในการเล่น จนกระทั่งมันเปลี่ยนโมเดลเป็นการเล่นฟรีในเวลาต่อมา แน่นอนว่า Tera ก็เป็นหนึ่งในเกมออนไลน์ที่ดีครับ มันได้รับคะแนนจาก Metacritic ไปถึง เจ็ดสิบเจ็ด เต็มร้อย ในฐานะของเกมออนไลน์เราก็พูดได้แบบเต็มปากแล้วว่ามันคือหนึ่งในเกมที่ประสบความสำเร็จ และการประสบความสำเร็จแบบนี้ มันก็ถูกนำมาต่อยอดให้กลายเป็นเกมมือถืออย่างที่คาดเดาได้ไม่ยากมากนัก มันถูกใช้ชื่อว่า Tera Classic ถูกซื้อลิขสิทธิ์มาทำต่ออีกทีแต่คราวนี้ไม่ใช่ Bluehole ทำเองครับ ค่ายที่ว่านี้ก็โผล่มาตั้งแต่เข้าเกมกันแล้วนั่นก็คือ Lantu Games ค่ายนี้ก็พัฒนาเกมไว้อย่างมากมาย ซึ่งทั้งหมดก็เป็นเกมมือถือเช่นกัน ตั้งแต่ Hunter Hunter Yulgang Mobile และรวมถึง Tera Classic ด้วย มันก็เหมือนกับที่เราบอกไปแล้วครับว่าตัวเกมดังๆทั้งหมดนั้น ใช่ว่าผู้พัฒนาดั้งเดิมจะมาทำเกมมือถือเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนมากนั้นจะเป็นที่ปรึกษา หรือไม่ก็เป็นการขายลิขสิทธิ์ไปเสียมากกว่า อย่างตัวของ Tera Classic นั้นได้มีการดึง element ต่างๆของตัวเกมดั้งเดิมบน พี ซี มาใช้ รวมถึงมีการประสานองค์ประกอบมากมายให้เหมาะกับแบบฉบับสำหรับเล่นบนมือถือ ยกตัวอย่างเช่นระบบคลาสและเผ่าจากตัวเกมดั้งเดิมมาใช้ในเวอร์ชันนี้ก็จะถูกปรับให้หลอมรวมกันเลย อย่าง Slayer จะเป็นการบังคับให้เล่นกับเผ่ามนุษย์ หรือ Priest จะเป็นการบังคับให้เล่นกับเผ่าเอลินเป็นต้น ซึ่งการรวมระบบแบบนี้อาจจะไม่ได้แย่ไปซะทีเดียว เพราะมันเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ และทำให้เหมาะสมกับคนหมู่มากมากขึ้น แต่มันก็จะมีส่วนที่เป็นผู้เล่นเก่าสามารถ enjoy ได้ด้วย อย่างน้อยมันก็คือบรรยากาศนั่นแหละครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจากที่ผมสังเกตจากตามโซเชียลเอง ก็มีการนำเกมเก่าๆนำมาเปิดบริการใหม่ หนึ่งในรูปแบบคอมเมนต์ที่ผมเห็นได้บ่อยๆก็คือพี่ครับเกมนี้ลงมือถือป่ะครับพี่ครับเล่นในมือถือได้ใช่ไหมครับ ซึ่งจากข้อความในลักษณะนี้ทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยว่า ในยุคสมัยนี้ผู้คนมักจะโหยหา nostalgia ที่กลับมาอยู่ในรูปแบบที่จับต้องได้ง่าย ไม่ต้องไปโหยหาอะไรที่มันเก่าหรือว่าวุ่นวายมากนัก เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งเพื่อมานั่งเล่น Tera ได้ และถ้ามันมี Tera Classic มาให้เล่นบนมือถือทำไมจะไม่ลองเล่นล่ะครับ ใช่ไหม และยิ่งด้วยตัวของ Tera เองนั้นส่วนมากคนเล่นก็จะมีอายุกันระดับหนึ่งแล้วครับ อย่างน้อยก็น่าจะทำงานกันแล้วถูกไหม ใน Tera Classic เป็นเกมสไตล์มือถือที่มีระบบ auto มาให้เล่นด้วย ทำให้ผู้เล่นที่อาจจะอยากเสพบรรยากาศเก่าๆที่ตนเองเคยเล่น เข้ามาเล่นได้ง่ายขึ้นโดยที่เสียเวลาน้อยลง อย่างน้อยก็ช่วยลดเวลาในการโฟกัสได้มากขึ้นนั่นเอง และแน่นอนครับ เกมมือถือจำพวกนี้พวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องตามหาเงินถูกต้องไหมครับ ตัวของ Tera Classic ก็อยู่ในจำพวกที่เราพูดถึงไปแล้วนั่นก็คือรูปแบบของ Micro Transaction หรือกาชาปอง ที่จะเป็นการเปิดเพื่อตามหาสัตว์เลี้ยงของเรามาช่วยต่อสู้ แล้วพอมันเป็นเกมมือถือที่สามารถโหลดเล่นได้ฟรี ก็จะเป็นจะต้องมีกิจกรรมให้ผู้เล่นทำเพื่อดึงตัวผู้เล่นเข้ามาเล่นเกมอย่างต่อเนื่อง อย่างกิจกรรมในช่วงเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ ก็จะเป็นกิจกรรมแจกไอเทมต่างๆให้ผู้เล่นเข้ามา login เอาไอเทมกันอย่างต่อเนื่อง และการลง dungeon หรือว่าการทำ quest ประจำวันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับเกมแนวนี้ โดยรวมแล้วเกมมือถือก็เปรียบเสมือนกับสถานที่สำหรับ Gamer ที่มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะ และมีเวลาในการเล่นน้อย การเล่นเกมมือถือก็น่าจะช่วยเติมเต็มความกระหายในการเล่นได้ระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่เท่ากับการเล่นเกมระดับ Triple A อยู่ดี แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เล่นเลยถูกไหมครับ แล้วไหนๆพูดมาถึงตรงนี้แล้วใครที่อยากเล่น Tera Classic ก็สามารถไปหาโหลดมาเล่นได้ ซึ่งมันมีอีกหลากหลายอย่างมากๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึง และน่าจะทำให้หายคิดถึง Tera ได้ระดับหนึ่ง แล้วอีกอย่างคือเกมมันเพิ่งเปิด Open Beta ด้วยครับ กิจกรรมเยอะจนปวดหัวเลย แล้วก็สามารถใช้โค้ดเพื่อเอาไปสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงได้ โดยใช้โค้ดว่า TERAMOBILE ครับ ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทาง description ด้านล่างได้เลยไปโหลดกันเยอะๆนะครับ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 หนึ่งครับสองครับสามครับ ทั้งนี้ในวิดีโอนี้ผมว่าหลายท่านน่าจะมองเห็นภาพรวมของวงการเกมมือถือได้ดีระดับหนึ่ง เราก็หวังว่าข้อมูลในวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านกันละกันครับ อีกอย่างแม้ว่าวิดีโอนี้จะเป็นการอ้างอิงหรือชี้ให้เห็นถึงทิศทางตลาดของเกมมือถือ แต่ใช่ว่าทุกท่านที่เชื่อมั่นในเกมมือถือจะเป็นใหญ่สำหรับตลาดของเกม ถ้าหากไม่มี ไอ พี ชื่อดังเจ้าใหญ่ที่หยิบเอาไอเดียมาสานต่อ หรือสร้างเป็นเกมต่อยอดออกมาแล้วก็ เกมมือถือก็คงไม่มีจุดยืนที่แข็งแกร่ง เพราะถึงอย่างไรก็ตามในอนาคตมันอาจจะมีเทคโนโลยี หรือแพลตฟอร์มการเล่นที่ไม่คำนึงถึงความต้องการขั้นพื้นฐานเข้าไปอีก จนทำให้เกมมือถืออาจจะหายไปตามกาลเวลา หนำซ้ำในอนาคตอาจจะไม่มีแพลตฟอร์มสำหรับ gaming ก็ได้ เพราะมันอาจจะอยู่ในอากาศ หรืออาจจะอยู่ในนิ้วมือของท่านใครจะไปรู้จริงไหม อย่างไรก็ตามขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป
รักน้อยๆแต่ รักนานนะจ๊ะ
สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ